คุณน่ะเป็นพี่หญิงนะเป็นคนประเทศแน่ทำไม
ออกออกมาช่วยไงเนี่ย
อ๋อสอนมาดี
คิดว่ามีหางตาเพชรแล้วจะมีอำนาจทำอะไรใครก็ได้อย่างนั้นหรือยังไงฮะ
ใช่เห็นไหม ยังไง
ไอ้ตาชายา
ไม่มีใครสั่ง
แม่
อะไรวะ
สอนบ้างเลยหรือยังไง
โอ้โดนด่า
เฮ้ย
ได้เลยนั่นไง
ไปไปคุย
ถ้าพูดแบบนี้
ใช่
พูด
ก็คุยก็
อะลูก
ดีๆแล้วไม่รู้เรื่อง
ขอโทษเขาสิ
ไม่รู้เรื่อง
อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้กำลังมันก็ต้องสั่งสอนกันบ้าง
เออ สั่งสอน
เออ
จะได้รู้
ไปเลยลูก
ขอโทษ
ว่า
ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
อะไรไปทำอะไรเขา
แม่
สามคืนนอนห่างกันเป็นวาเลยไม่ได้เข้าเฝ้า
ใจเย็น
อุ้ยมันมีความผิดอะไรหรือเปล่า
ทำไมมึงนอนห่างตั้งสามคืนวะ
เออขอโทษเมื่อกี้เพื่อนพูดอะไรเปล่าเธอ
เออคือว่า คนนั้นน่ะพูดไม่ดีเลย
ไปว่าเขาทำไมอ่ะ
ฉันยังไม่ได้พูดเลย
ถ้าพูดไม่ดีขอโทษด้วยทีนี้
แวว
เออ
บาดเจ็บหรือเปล่าลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ
แววมาอยู่ดี
เออ
มานี่เลยอะไรเนี่ยฮะ
เออ
แม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้พวกศัตรูเนี่ยไปคุยดีทำไมฮะลูกลูกรู้หรือเปล่าว่าแม่เนี่ยสั่งสอนลูก
สวัสดี ก็
เฮ้ย
ไอ้พวกศัตรูเนี่ยมันอย่าไปดีกับ
นี่
คือ
มัน
ไอ้ฟาบาทไปคุยเขา
ฮะ ที่ต้องให้ถึงมือแม่ตลอดเลยหรือยังไงฮะสอนมาเนี่ยไม่เคยจำเลยฮะฝีปากเอยเนี่ยมือเอย
เขา พูดดีนะเพคะ
ดู
พิฆาตเดี๋ยวก็จัดการไปสิอุ้ยต้องให้ถึงมือแม่ถึงตบ
ไปดูดิ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่เจอสนานแน่นปึกเลยนะคะ
ผม
โอ้ย
เป็นแฟนคลับคุณนะครับ
โอ้ยจริงเหรอคะเนี่ย
คุณประกวดมิสแกรนด์ใช่ไหมครับ
โอ้ยใช่ค่ะมิแกน
ในโทรศัพท์พวกผมมันมีแต่ชุดบิกินี่คุณทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
เวน
ชุดอื่นไม่ไม่ save ล่ะ
ชุดน้อง มึงต้องช่วยสนับสนุนน้อง
ไม่ ไม่ใช่ก็คือมันเปิดไปเจอพอดีก็เคฟก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรนี่หว่าแนท
เออ
มันเป็นชุดแบบชุดนี่ไง
ปล่อยมันปล่อยมันกลับบ้านไปมันหัวแตกแน่แล้วเนี่ย
เออ
เล่นเร็วๆเข้า
อะไรอ่ะ
น้องน้องปอยยืนเมื่อยแล้วสงสารมันว่ะ
ทำไม
เป็นรูปเป็นรูป
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ผมต้องขอโทษแทนทหารผมด้วย
ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะว่าแต่คุณเนี่ยที่มาเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ยหล่อจัง
ผมจะมาขอผ่านทางครับ
ว้ายมาขอผ่านทาง
ใช่
ตายแล้วลำพังอ่ะฉันเองจะตัดสินใจคนเดียวไม่ได
ว่าแต่คุณนะชื่ออะไรเหรอ
้ อุ้ยอยากอยากรู้ชื่อฉันเหรอ
ใช่เลย
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะ
แนะนำเลยจ้ะ
เดียนเองโนสอ นางสาวแรม
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะครับ
เอ้าไม่ได้ยินเหรอคะเนี่ย
อี ไม่ขอขออีกที
เดียนเองโนสอ นางสาวแรม
อ๋อเจ้าเมืองนี้เขาชื่ออีแพม
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
ที่ไหนเจ้าจะชื่อแพม
ทำไมอ่ะเขาบอกแบมแบมแบมอะไรอ่ะ
ฟังก่อนสิ
เขาชื่อเดือนแรม
อืม
เหรอ
แรม
ตาหวานนั่นในช่วงเนี้ย
ห่างตาเพชร
เดือนแรมค่ะ
ผมชื่อเฉลิมรัตน์
ว้ายเฉลิมเฉลิมรัตน์ฉันว่ามันยาวไปอ่ะ
เอ้าก็เขาตั้งมาแบบนี้
ขอเรียกสั้นๆได้ไหมอ่ะ
เรียกว่าอะไรครับ
เหลิม
เขาเหลิมยาวไปเรียกข่วยก็ได้
ไม่
ว้าย
ครับ
ต้องนั่งเฉย
เออ
ที่บ้านทุบหัวปลาดุกปะเนี่ย
ผมจะมาขอผ่านทาง
โอ้ยมาขอผ่านทาง
จ้า
โทษนะคะเดี๋ยวฉันขอไปปรึกษากับน้องสาวก่อนได้ไหมคะ
ลูก
เออ
นน้องสาว
ลูก
เอ๊ะ น้องสาว
เปิดท้องให้ดูไหม
เฮ้ย
จะบ้าหรือมาเปิดอะไร
คนมีลูกแล้วท้องหลายทุกคนเนี่ย
ไม่รู้ได้ไง
เออ
เอารู้แต่เมียกูแตกตั้งแต่ตัวตุ่มยันหู
เฮ้ย
โอ้โหกี่คนวะเนี่ย
นี่ลิ้นเกือบพัน
ได้ครับไปปรึกษาก่อนเดี๋ยวผมรอ
เดี๋ยวขอไปปรึกษาก่อนนะจ๊ะเออ
ได้ครับได้
ยังไงเพคะองค์หญิง
แม่ไม่ได้ลูกแม่ว่ายังไงดีคะ
เมื่อสักครู่เนี้ยแม่ไปคุยไปเจรจาแล้วอุ้ยดูสิเนี่ยเขาเนี่ยหน้าตาก็ดี
โอ้ยองค์หญิง
แม่ว่าเขาเป็นคนดีนะลูกนะเขามาขอผ่านทางด้วย
เมื่อกี้ก็บอกว่าดีเป็นไงเลยเพคะไล่ปลุกไล่ปั้มเรามาองค์หญิงอย่าไปไว้ใจคนง่ายถ้าเกิดมาทำอะไรเราขึ้นมาอีกอะ
จะ เออ ก็กะว่าจะให้เขา ว้าย ให้เขาผ่านไปเถอะ
อ้าว
โอ้โห
ตบกันเองแย่งผู้ชายนั่นเอา
เฮ้ยปรึกษากัน
ไม่ดิ
มาด้วยกันเหรอ
นะลูกนะ
เดี๋ยวเสด็จแม่ใจเย็นๆก่อนพี่คะ
ให้ ให้เขาแล้ว
ถ้าหากว่าเสด็จแม่น่ะคิดว่าพวกเขาไว้ใจได้
อืม
ก็แล้วแต่เสด็จแม่จะเห็นสมควรก็แล้วกันแต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะพี่คะ
อุ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงลูกพ่อแม่เนี่ยสแกนแล้วผ่านการพลาเจอร์ไลท์มาแล้วเขาปลอดภัยแน่นอนนะลูก
เพคะ
เออเชื่อไหมอุ๊ยอุ๊ยขอโทษนะคะพอดีว่าสะดุดรักนะคะ
เหรอ ไม่เป็นไรครับสะดุดบ่อยๆ
เออน้อง
จ้าจะน้อง
เออน้องนุ่ง
เออรู้
เออ
น้อง
อะไร
น้องนุ่ง
อ่ะ
แต่น้องไม่นุ่งอ่ะ
คิดเหมือนมึงไง
เฮ้ย เฮ้ย
คิดอะไร
โรคจิต
เว้นไว้สักคนก็ได้
คิดอะไร
ว่ายังไงครับ
คือไปปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
อ่า
น้องบอกว่าให้ผ่านทางได้
ผ่านได้งั้นผมผ่านเลย
แต่มีข้อแม้
อะไรครับ
ถ้าผ่านทางก็ต้องผ่านคนไปก่อนค่ะ
คนไหน
คนนี้ค่ะ อืม
คนไหนนะ
หืมก็คนเดียวเนี่ยละค่ะ
รับมีดทำไมเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
เออเอ้ย มึงเป็นไรนะบ้านรับมีขายเนี่ย
มึงจะมาฆ่าอะไรเขาน่ะ
เตรียมรับคมลอง
เฮ้ย ไม่ต้อง
ใครพลาดมากูฟันยับเนี่ย
เดี๋ยวผมไปปรึกษาเพื่อนก่อน
ไว
ได้ค่ะ
ไอ้นี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขอปรึกษาก่อน เฮ้ย ไอ้ควย
เอา
มานี่
เชิญค่ะ
เร็ว
โอ้ยเออไป
เขาว่าไงอ่ะ
ไปไปคุยมาแล้ว
แล้ว แล้วต้องการผ่านทาง
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางมันต้องผ่านคน
อืม
ไม่ผ่านคนผ่านยังไง
อันนี้ฉันไม่รู้ เองเคยผ่านไหมล่ะ
ไม่เคย
เองอะ
ก็ไม่เคยกับชีวิตนี้
เองเคยผ่านไหม
เคยผ่านแต่แวะไม่ได้
ไม่เคย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เมียติด จี พี เอส
ไม่มี
เฮ้ย
ผ่านยังไงที่มึงผ่านมาผ่านไง
เออ
ที่เมียออกจากบ้านหนีไปอะผ่านยังไง
เอาไว้แต่แล้วบิ๊กแต่แล้ว
เขาบอกว่าผ่านทางต้องผ่านคน เขามาสามเรามาสามแบ่งให้ลงตัว
โอ้ลงตัวเลย
ฝั่งนู้นสุดๆหัวฟูๆเฮ้ย
เมียไอเอิร์ธ
เอิร์ธไหนมึงรู้จักเขา
เขาไม่มี
ไม่มีเหรอ
เขาเป็นคนใช้ นางข้าหลวงอะ
คนใช้ เออนางข้าหลวง
เออ คนกลางอะ
อืม
ที่มีแบบสตังค์เยอะๆอะ
ตังค์เยอะ
เป็นลูก
เป็นลูก
เออ ไอชุดเนี่ยที่ยืนท่าเนี้ยไว้
อืม ไว้ด้วย
เป็นแม่
เป็นแม่
แบ่งให้ลงตัว
เอาไง
คนใช้เป็นของใครไม่ได้
เพื่อนเอาไป
มึงเอาไป มึงต้องฟัน
ก็ได้
ส่วนลูกเพื่อนเคลียร์ไป
คนกลางลูก
เออ
ลูกเราเคลียร์
เออ
แล้วแม่
อ่ะเดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ย ไม่ได้เป็นไรกันมันโถ่ไว้
มึงโวยวายอะไรวะ
กูเครียดเนี่ยพรุ่งยังไม่ได้ท่องก่อนเลยพรุ่งนี้เรื่องใหม่
ท้อง เรื่องใหม่พรุ่งนี้
อืม อืม
เรื่อง
กองพัน
มึงจะท่องอะไรอีกอะ
มึงไม่ต้องท่องแล้ว
อ่ะแล้วเชื่อกูจริง
เป็นยังไงบ้างคะปรึกษากันถึงไหนแล้วคะถ้า
เรียบร้อยลงตัวผ่านครับ
ไว้คุณคุณยอมแล้วเหรอคะ
โอ้โห ยอมนานมาก
อ๋อแล้วถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ยฉันบอกเลยนะคะว่าการที่จะผ่านทางเข้าไปเนี่ยมันมีประตูหลายชั้นซะเหลือเกินค่ะ
โอ้โห ถ้าประตูหลายชั้น น้องพี่ชอบพังประตู
ไว้
ผมทุบแตกหมดนะ
อุ๊ยคุณเคยเห็นพนักงานบริษัทเขาไหมคะ
ทำยังไงครับ
อ่ะเขาต้องตอกบัตรเข้าก่อน
เหรอ
อ้าวกับเช้าตอกทีเที่ยงตอกทีเย็นตอกทีถ้าทำโอแล้วก็ตอกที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 แล้วค่ะไหวไหม
ไอผมน่าเล่นแต่ลิเกไม่รู้จักไอเรื่องตอกบัตร
โอ้
ถ้าตอกบัตรน่าจะน้องผมน่าจะเก่งกว่า
อุ้ยจริงเหรอสภาพมันตอกใครได้เหรอเนี่ย
เลิกต่อแล้วฮะ
ทำไม
อ๋อเดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
อยู่บ้านแก้วใช้ลูดตะพืชเลย
ไว้
พูดอะไร
ลูดบัตร
อะไร
อ๋อสมัยใหม่เขาใช้การ์ดรูด
อ๋อ
การลูด
ใช่ค่ะคุณพร้อมแล้ว
พร้อมมาก
นั้นไปค่ะหวั่นใจ
นี่
ว่าคงไม่แคล้
สุดยอดเจอกัน
ว ต้องโดนแน่แล้
เอาจริงไหมเนี่ยเนี่ย
วคืนนี้ไปแต่ค่ะไม่ไหวแล้ว
เออ ไปเด้ไปนำเลยครับ
เอายังไงดีไหมคะองค์
ค่ะไปก่อนค่ะ
เฮ้ย
หญิง
ไปไปก่อนเว้ยเพื่อน
เสด็จแม่
แม่ไป
โชคดี
แม่
ก่อนแล้ว
นะ
เหลิม
เอายังไงเอายังไง
อย่าเป็นห่วงเสด็จแม่ตามไปดูแลเสด็จแม่หน่อย
ได้เลยไหมคะองค์หญิง องค์หญิงไหมคะ องค์หญิง
ไม่บอกก็รู้ว่ายำวุ้นเส้น เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหตกใจขนาดนั้น
พี่มาพบแม่นงยาว
เฮ้ย
เกี่ยวข้าวอยู่กลางนาพี่ขอถามแก้วตา
โหลำเกะกะเหลือเกิน
น้องจ๋าเจ้าชื่อไรเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจจับจอง
โหลำอ่อน
ได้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  ได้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 
เสียงกังวานด้วย
ได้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 
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุง
เออ
มาเยี่ยมทุ่งหลวงทองเลยสอดสายสายตามองพี่ต้องเดินเอียงอายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเสียวใจพี่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจเพราะนางเอ๋ย
ขี่ม้าด้วย เฮ้ย
ได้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 
โดโดดิโดโดบ้า
เฮ้ย มึงไปโดดตามเขา
ไม่ยืนอะไรโดโดอะ
อะไรอะคะ
เขาเทียบคีย์อยู่หรือเปล่า
เทียบคีย์อะไรไม่มีหรอก
เทียบคีโดเรมีฟาซอน
ไม่ต้องฮะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานหลายคืน
สวยขึ้นแล้วค่ะ
หน้ายังตึงเหมือนเดิมเลย นี่
ไปเติมมาค่ะไปเติมมา
ใช้ไหมละลายหรือใช้เอ็นตกปลาครับ
เอ๊ะ
หยอกหยอกหยอก
ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูเหรอคะ
อ้าวกูคุยกับมึงกูถามใครอ่ะ
อ่าจะบอกว่าฉันเนี่ยนะคะนสนางสาว จิ๋มค้ำสามโคกค่ะ
โอ้โหคนสามโคกนี่หว่า
คนสามโคกหน้าขับไล่นี่ออก
ทำไมล่ะคะ
จิมคำสามโคก
จิ๋มค้ำคุณพี่ชื่ออะไรล่ะคะ
ผมก็คนแถวนี้ครับ
อุ้ย
ครับผม
พี่พี่ชื่ออะไร
โอ้ยเพิ่งนึกได้เลยเนี่ย
โอ้ยค่ะ
ข่วยสะบัดวัดโบสถ์ครับ
เลวมากเลย
อีนี่เขามาสามโคก
มึงย้ายที่มันก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงพ่อก็คืนงานหรอก
ไม่รู้จะไปไหนจริงขอโทษ
อ๋อลูกศิษย์วัดโบสถ์
กับขอสมาภัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่า
บาปกรรม คุณขวยสะบัดค่ะ
ดีค่าไม่หลุดด้วย
จิม ครับคุณจิมคำน่ารักจังเลยจิมคำ
ค่ะขวยสะบัด
เรียกสั้นๆดีกว่าฮะ
อุ้ยให้เกียรตินะคะ
ไม่ต้องให้เกียรติหรอกครับอายเขา
ได้เลยค่ะขวย
จิมวันนี้ข่วยตั้งใจจะมาขอผ่านทางจิมนะครับ
อุ้ยขวยจะมาขอผ่านทางจิ๋มค้ำเหรอคะ
ครับจิม
จะบอกว่าทางของจิ๋มเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคะ
มันเป็นทางยังไงล่ะครับจิม
มันเป็นทางลูกหลังค่ะ
เป็นอะไร
ขวยสะบัดพร้อมไปไหมคะ
โอ้โห
ขวยสะบัดจะไปกับจิมค้ำครับ
แน่ใจนะคะ
ชื่อมึงเรียกลำบาก
ครับจิมนำทางเลยครับจิม
พร้อมแล้วใช่ไหมคะคุณขวยสะบัด
พร้อมมากเลยครับจิม
ไปเลยค่ะเดี๋ยวจิ๋มค้ำจะนำทางเอง
ไปเลยครับ
ค่อยๆเดินนะคะขวยสะบัด
อำเภอไม่น่าเขียนชื่อให้มึงได้นะ
ไปเลยค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหอะไรอะ
โอ๊ยอะไรขวยสะบัด
อะไร
ก็ใช่ไง
<laughs> ทำไมอะสะบัด <laughs> ไม่ใช่ตัวมึงอะชื่อสะบัด
มันดึงกูอ่ะ
เออ
อะไร
มึงดึงอ่ะมันโดน
โดนอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนี่
เฮ้ย
นี่
ดูถูกกันแบบนี้
มันดูถูกกู
แล้วไง
จริงของมัน
ไม่เถียงเลย
น่าเกลียดน่าเกลียด
ดูสิ